สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ผมทำได้คุณก็ทำได้ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางรีดน้ำกระจก ฝั่งด้านขวาประตูหลังนะครับ วันนี้เป็นประตูหลังนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ รถเจ็ดปีเข้าปีที่แปด มันก็จะซีดๆหน่อย นี่ผมลองขูดดูนะครับ ก็ไม่ได้ความ ซีดๆแต่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวจะเปลี่ยนด้านหน้าเห็นไหมครับ มันก็จะสีดำสวยเลย พอเรามาดูด้านหลังก็ โอ้ดูเก่าเลย ผมก็เลยไปเบิกศูนย์มาอีก ของศูนย์ก็ประมาณนี้ part นี้ เพื่อนๆไม่ต้องจำ part ก็ได้นะครับ สามารถแจ้งที่ศูนย์ได้เลยว่ารถของเราเป็นรุ่นไหนปีไหน เดี๋ยวทางศูนย์เขาก็จะจัดการให้เราเอง เราก็แจ้งเขาได้เลยว่าจะเอาเป็นของประตูหน้าประตูหลัง ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีหมดนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อทีเดียวสี่ประตูนะครับ จะซื้อแยกได้เลยนะครับ จะซื้อชิ้นเดียวสองชิ้นได้หมด ราคาหลักร้อยครับ ราคาอาจจะแพงกว่าในพวกแอปสีส้มสีฟ้าฟ้านิดนึง แต่ก็เทียบด้วยเรื่องคุณภาพ แต่ถ้าใครงบไม่ถึงก็ลองดูตามแอปก็ได้ครับ มีเหมือนกันถูกกว่านิดเดียวครับ จากที่ผมเช็คมา แต่ผมก็เลือกใช้ของศูนย์ เหมือนที่ผมเคยบอกไปครับว่าบางอย่างเราใช้ของศูนย์ดีกว่า บางอย่างเราอาจจะซื้อข้างนอกก็ได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ ก็วิธีการเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยครับ ค่อยๆดึงออก ดึงทีละนิดขยับขยับขยับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ผมจะดึงทางด้านหลังก่อน สังเกตของเดิมนะครับ ว่ามันจะชิด และตรงนี้ด้วย ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ ตรงนี้มันจะลอยชนกันพอดีเลย สังเกตตอนที่เราก่อนที่เราจะแกะออกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแกะออกแล้ว ตอนใส่ก็ต้องให้เหมือนเดิมเลยครับ สนิทชิดกันเหมือนเดิม ค่อยๆดึงออก เห็นไหมครับ เริ่มออกแล้วง่ายมากครับไหมครับ ไม่ยาก นะครับ ของเดิมชิดแบบไหน สนิทแบบไหน ใส่ของใหม่ไปต้องเหมือนเดิมครับ ค่อยๆดึงออก เห็นไหมครับ หลุดง่ายแล้ว ดึงมาข้างหลังนิดนึง ปุ๊บ เห็นไหมครับ หลุดเลย เปื่อยหมดแล้วครับ ก็ประมาณนี้ กับรถแปดปีนะครับ ถ้าของใครยังไม่เก่าก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือยังไม่ขาด ถามว่าอันนี้มันก็ยังไม่ขาดนะครับ เห็นไหมครับ แต่มันก็เสื่อมโทรมตามสภาพ ไหนๆผมเปลี่ยนข้างหน้าแล้วก็อยากเปลี่ยนข้างหลังให้มันเป็นสีเดียวกัน จะได้ดูสวยงามมันเหมือนกัน เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อย แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปเลย เห็นไหมครับ ของเก่าของใหม่ ค่อนข้างแตกต่าง ก็ประมาณนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ของเก่าของใหม่ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ ไม่ยากครับ เหมือนเดิม ใส่จากด้านหน้าก่อน ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ ดันเข้าไปให้ชิด สังเกตได้ดีนะครับ ตอนถอดเป็นยังไง ตอนใส่ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ชิดกันแล้ว แล้วก็ค่อยๆดันให้มันเสมอกัน แล้วค่อยๆกดลงมา ไล่มาเรื่อยๆครับ อันนี้มาฝั่งด้านหลังครับ ง้างยางออกนิดนึง นะครับ ค่อยๆง้างนิดนึง แล้วก็ค่อยๆกดมันลงไป ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ เห็นไหมครับ กับการใส่ ยางรีดน้ำกระจกของประตูฝั่งด้านขวา ไม่ยากเลยครับ ง่ายมากๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่ถึงสิบนาที เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลย ไม่ถึงสิบนาทีครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ ใช้เวลาแค่ไม่นาน นี่ครับ ของใหม่ของเก่า ประมาณนี้ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และผมจะมีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.